เรียนท่านผู้อำนวยการท่านศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ แล้วก็คณะคุณครูโรงเรียนบ้านทับโพวิทยานะคะ สำหรับดิฉันนางสาวภิญญพัชญ์โคตรทองครูประจำชั้นป สี่
กลุ่ม
กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ครับผมนายอดิเทพชื่นงาม ครูวิทยาศาสตร์ชั้นป สี่ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับผมขอนำเสนอการ วิเคราะห์กระบวนการหลักสูตร แกนกลางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ค่ะสำหรับ ก็ขออนุญาตตารางที่หนึ่งนะคะก็จะขออนุญาตพูดในส่วนของตัวเองนะคะคือการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับหลักสูตร กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งตัวดิฉันเองก็ได้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป หก ก็เลยได้ จัดทำการวิเคราะห์หลักสูตรของ วิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นป หก นะคะก็มีการ ตารางที่หนึ่งก็จะได้วิเคราะห์วิสัยทัศน์หลักการออกมา แล้วก็จะเป็นตารางที่สองก็จะมีถ้าเป็นวิสัยทัศน์ของหลักสูตรก็เป็นการจัดการเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตามมาตรฐานซึ่งในตัวดิฉันเองก็จะ วิเคราะห์ออกมาโดยดูที่ตัวชี้วัดนะคะอา อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าที่ทำพอวิเคราะห์ตารางที่หนึ่งออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะมาตารางที่สองซึ่งการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างหลักสูตรแกนกลางหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรกลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนพอกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วก็มาเป็นวิเคราะห์หลักสูตรโดยตารางที่สามซึ่งในการทำนี้อาจจะไม่สอดคล้องนะคะคือโดยใช้ โครงสร้างหลักสูตรวิทยาศาสตร์ของชั้นป หก นะคะซึ่งใช้หน่วยที่หนึ่งสาระวิทยาศาสตร์ สาระสาหน่วยที่หนึ่ง สารในชีวิตประจำวัน จะมีทั้งหมดสิบสามชั่วโมงซึ่งดิฉันยึดในสิบสามชั่วโมงนี้จะยึดตัวชี้วัดเป็นหลักเลย มาตรฐานที่ใช้คือมาตรฐานที่ สองจุดหนึ่ง เข้า โดยมาตรฐานวิทยาศาสตร์ซึ่งปรับปรุงใหม่มีอยู่สี่ สี่มา สี่สาระการเรียนรู้นะคะก็จะมี สาระที่หนึ่ง สาระ สักครู่นะคะ ในการปรับปรุงของสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเข้ามากี่ข้อสาระที่หนึ่งคือสาระวิทยาศาสตร์ชีวภาพสาระที่สองวิทยาศาสตร์กายภาพสาระที่สามวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศสาระที่สี่คือสาระเทคโนโลยีนะคะซึ่งเราก็ได้จัดทำวิเคราะห์ กระบวนการของหลักสูตรซึ่งใช้หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่งนี้จะมีสิบสามชั่วโมง ในการ จัดการเรียนรู้เป็นหน่วยของสิ่งมีชีวิตใน ชีวิตประจำวันสารในชีวิตประจำวันโดยใช้มาตรฐานวอแหวน สองจุดหนึ่ง เข้าใจสมบัติของสสารองค์ประกอบของสสารความสัมพันธ์ของสมบัติของสสารโครงสร้างและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคหลักของธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารการเกิดสารละลายการเกิดปฏิกิริยาโดยใช้ มาตรฐานวอแหวน สองจุดหนึ่ง มีหนึ่งตัวชี้วัดอธิบายและเปรียบเทียบ สมรรถนะที่ใช้นะคะก็มีสมรรถนะที่หนึ่งคือสื่อสารสมรรถนะการคิดสมรรถนะทักษะชีวิตและก็สมรรถทั้งใช้ครบทุกสมรรถนะเลยตรงนี้ห้าสมรรถนะแต่คุณลักษณะในหน่วยนี้นะคะใช้แค่ ใช้แค่สี่คุณลักษณะคุณลักษณะใช้ข้อสามนะคะข้อหนึ่งก็ไม่ได้ใช้ก็จะใช้ข้อสามคือมีวินัย ข้อสองใฝ่เรียนรู้เด็กจะมีการใฝ่เรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างไรเรียนวิทยาศาสตร์อย่างไรไม่ให้เครียดไม่ให้ เป็นเรื่องที่ยากนะคะให้เป็นเรื่องที่ง่ายมุ่งมั่นการทำงานเราจะมีเทคนิคยังไงให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานมุ่งมั่นในการทดลองอยากทดลองอยากศึกษาความรู้แล้วก็มีจิตสาธารณะจิตสาธารณะอย่างเช่นเพื่อนกลุ่มนี้ไม่ได้นะเพื่อนก็อีกกลุ่มนึงอาจจะช่วยกลุ่มสองอันนี้นะคะส่วนทักษะการคิดก็ใช้การอภิปรายอธิบายการเปรียบเทียบการสำรวจการระบุการจำแนกการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันการใช้ เหตุผลการใช้การแก้ปัญหา การอภิปรายคืออธิบายได้ว่าสารมีลักษณะอย่างไรอย่างเช่นทุกวันนี้เกี่ยวกับ สาร อะไรนะที่เป็นข่าวอยู่คุณครูโอ๊ตไซยาไนด์อ่าไซยาไนด์ก็เด็กสามารถอธิบายได้ว่าไซยาไนด์แบ่งออกเป็นสองประเภทนะมีแบบเป็นเม็ดกับแบบเป็นผงแบบเป็นเม็ดสามารถเอาไปใช้ละลายน้ำได้เด็กสามารถแยกได้นี้การเปรียบเทียบเหมือนกันว่าไซยาไนด์มีสองประเภทนะเม็ดกับผงแยกได้อย่างไรอันนี้นะคะหนึ่งเราใช้หนึ่งชั่วโมง การสำรวจสำรวจว่าสารในชีวิตประจำวันสบู่ก็เป็นสารนะคะ มีคุณสมบัติเป็นเบส ครีมที่เด็กใช้ ก็มีคุณสมบัติเป็นสารสามารถระบุได้การจำแนกเหมือนกันของจำแนกอะไรของเหลวของแข็งสารละลายเด็กสามารถจำแนกได้การนำไปใช้ชีวิตเลือกค่ะนำไปเลือกเช่นสบู่มีความเป็นกรดเป็นเบสความเป็นด่างได้ยังไงผิวเด็กควรใช้ค่า พี เอช อย่างไร แล้วก็การใช้เหตุผลเหตุผลทำไมต้องใช้ค่า พี เอช ห้า สำหรับผิวเด็กสำหรับผิวผู้ใหญ่อันนี้คือเหตุผลการแก้ปัญหาคือถ้าสมมุติว่าเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาไปใช้ของผู้ใหญ่แล้วแพ้เราจะมีเทคนิคการแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้ก็วิเคราะห์ออกมาเป็นชั่วโมงได้ในหนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ สำหรับหน่วยสิบสามชั่วโมงนี้สาระวิทยาศาสตร์โดย ตัว ผู้สอนเองได้ยึดตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการรายงานค่ะ
อืม